มีแต่ลูกมีแต่หลานเพิ่นว่าเนาะ
ชมชื่ออยู่ได้แม่ตู้ค้ำเฮือนก็จะค้ำไว้
เอ้าเพื่อนก็ได้ค้ำบ่พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอา อ๋อแม่นอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮือนก็ได้ค้ำไว้อยู่จะลงยามใด
เพื่อนก็ได้ค้ำไว้เพิ่นว่า <laughs> โอ้โดย
อยากได้
คือ
ทั้งอยากได้อยู่อยากได้ห้องน้ำอยากได้เฮือนนี่แล้ว
โดย
อยู่ได้ค้ำไว้
อันนี้คือเป็นดินของแม่ตู้ได้บ่
ของแม่ยาดินนะนี่
อ๋อ
เอางัวเลขที่แรกเอางัวเลข
อ๋อเอางัวแรก กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิร์ดสุขุสุคนกันยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวบุญเผย Channel คือเก่าเวลาเดิมเด้อพี่น้องเนาะเอามาพบมาพ้อกับบ่าวบุญเผยมื้อนี้ก็อยู่ที่บ้าน สมพัฒน์วิไลพี่น้องเอ้ยเนาะกเนื่องจากว่าทางบ่แสนเพิ่น ก็ได้มาทักทายสบายดีกับ แม่ตู้ ค่ำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะกบ่าวบุญเผยก็บ่เคยมาจักเทื่อดอกพี่น้องเนาะกมื้อนี้หรือว่าเป็นมื้อแรกหรือว่ามื้อตะบิดเนาะที่บ่าวบุญเผยได้มาถามไทยหรือว่าโอ้ลมกับแม่ตู้ค่ำเฮาเนาะจังใดก็ไปโอ้ไปลมนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าแม่ตู้เฮา เป็นจังใดมาจังใดพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ได้ยินแต่ทาง บ่แสนเว้าว่าทางแม่ตู้ค่ำว่าซั่นเนาะก็บ่าวบุญเผยก็บ่ฮู้จักเทื่อพี่น้องว่า บ้านสมพัฒน์วิไลเนาะก็บ่เคยเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็เข้าไปโอ้ไปลมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะว่า แม่ตู้เฮาอยู่เฮือนอยู่ซานอยู่บ่ว่าซั่นเนาะก็มามื้อนี้ก็อากาศก็ลมแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ถ้าบ่ได้ยินก็จังใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันบัดนี้โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ มาฮอดจอดถึงพอดีพี่น้องเอ้ย จังก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ เข้าไปโอ้ไปลมกับเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือสิแม่นนะเฮือนของแม่ตู้เฮาแหละพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ก็ จังใดก็ โอ้ไปลมนำกันพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็โอ้ มาฮอดก็ ค่ำแล้วพี่น้องเนาะ5 โมงปลายๆแล้วว่าซั่นเนาะ มื้อนี้ก็ลมแฮงพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะว่าบุญเผยจักจะอาบน้ำได้บ่บ่แลงนี่เนาะนี่
ยากรักแห้ง
<laughs> โอ้ ขนาดอาบน้ำบ่ได้เด้บ่แลงนี่เนาะ
ต้มจะจัก
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
จะได้
อยู่เฮือนอยู่เนาะโอ้ย ขออนุญาตเด้อแม่ตู้เด้อ
ขึ้นมาโลก
พี่น้องเอ้ย บ่าวบุญเผยก็บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องเนาะ
สบายดี
โอ้สบายดีเด้อแม่ตู้เนาะสบายดีน้องล่ะ อยู่แม่ตู้เพิ่นกับพี่น้องเอ้ย อ๋อคือมาลมมะนาวแท้แม่ตู้นี่
เพื่อนกันนี่แหละคือลูกเห็นนี่แหละเพื่อนกันนี่
โดย เถอะขึ้นมาฮอดแล้วพี่น้องเนาะ
แต่ละมือก็หาเก็บมากระบอกกระบอกมาพานี่แหละ
เถอะ ก็ได้เห็นได้ทำ คลิปบ่แสนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อตัวจริงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่
บ่าวบุญเผยเข้ามาเห็นปั๊บโอ้คิดออกแล้วว่าแม่ตู้ ก็ขออนุญาตเนาะแม่ตู้เนาะก็
แม่
แม่ตู้ชื่อในใดเนาะ
แม่ตู้ค่ำ
แม่ตู้ค่ำ
แม่
โอ้อายุจักปีแล้วแม่ตู้
บ่จื้อ
บ่จื้อเนาะ
เพิ่นบ่จื้อให้
อ๋อโดย
พ่อแม่บ่จื้อ
ชื่ออะไรน้องล่ะ
ชื่อลุง
ชื่อลุง
โดย
อายุจักปีแล้วน้อง
ระหว่าง 10 ปี10 ไปนี่แหละ
10เนาะ โอ้เข้าโรงเรียนแล้วบ่น้องล่ะ
เข้าแล้วออก
เข้าก็บ่ได้เข้า
เข้าแล้วออก
โดย
อ้าวคือออกอะนะ
บ่มีเงินค่ารถลูกเอ้ย
โอ
<laughs> ว่าอะไร
้เพิ่นเขาไปโรงเรียนเนาะ
เข้าก็ชื่อ
อยากเรียนอยู่บ่ล่ะ
นักเรียน
โอ
เข้าก็ชื่อกินแต่ของกินก็มันแพง
้ อันนี้คือแบบ หลานบ่คือหยังแม่ตู้หลาน
หลาน ลูกชาย
อ๋อหลานเพิ่นมาแบบมาอยู่นำแม่ตู้บ่
มานอนน้ำนี่แหละแม่ตู้บ่มีผู้นอนน้ำเขาอยากให้มานอนน้ำ
อ่า อืม ก็คือแม่ตู้นี่ มีลูกจักคนแม่ตู้ขอถามเด้อ
ห้าคนหักตายเบ่เลยน้องผู้เดียว
ห้าคนแต่เสียหมดแล้ว
เดี๋ยวเบ่เล่นยังจะพ่ออันนี้ล่ะ
อ๋อยังเหลือผู้เดียว ยังแต่พอผู้นี้เนาะ
เออ
เพิ่นอยู่ใช้ชาติเดี๋ยวนี้
อยู่เฮือนแคมวัดพุ่น
อ๋อเฮือนเพิ่นก็อยู่พุ่นเนาะอ๋อก็คือหลานผู้นี้ก็มาอยู่แม่ตู้
มานอนน้ำย่าว่าฉันจ้ะ
อ๋อเจ้าเป็นย่าบ่
แม่น
อ๋อ
ของลูกชายเด้
อ๋อแม่นๆพี่น้องก็ขอโทษหลายๆเด้อแม่ตู้เด้อเป็นย่าเนาะ
เป็นย่า
โอ้ก็คือปัจจุบันนี้ก็คือแม่ตู้นี่อยู่ผู้เดียวบ่เฮือนนั่น
อยู่ผู้เดียว
โดย แต่ละมื้อไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังแม่ตู้
ก็ได้เฮ็ดหยังแล้วหากินหาเก็บมากระบอกหา กระปูนี่แหละกิน
เก็บหมากกระบก
แม่
แต่ละมื้อไดบางมื้อก็ไปบางมื้อก็บ่ไปเนาะแม่ตู้
เมื่อไรเมื่อยก็บ่ไปเมื่อไรบ่เมื่อยก็ไปหาเก็บ
โอ้ โดย
หาผ้า เขาไปกระทากขายน้ำเขา
เนี่ยพี่น้องเนาะ
พอได้ชื่อ
คือทั้งอันน่ะพ่อของเพิ่นเฮ็ดเวียกหยังจ้ะ
ก็ไม่ได้เห็นยังเป็นร้อยไอ้นั่นก็ดี
เป็นรอย
ร้อยเบื้องหนึ่ง
โอ
จับ้เพียงก็ไม่ได้มือเบื้องขวานะ ตะกี้ก็ไม่ร้อย
โดย
รถ
เพิ่นมีลูกชายผู้เดียวนี่บ่
บ่แล้วลูก ยังอีกคนนึงน้องนะ
อ๋อน้องมีน้องอีกเนาะ โดยอ๋อ
ชักยา ชักยารถ
โดย
คนไปห้องหมอพุ่นล่ะชักยารถโอ้ยเจ็บมันละทอดเพิ่นละบ่ทอดเพิ่นก็ใส่ชะโลมให้
โดย
รถมาเพื่อนจะไม่ชะโลมยังทอดรถย่อก็บ่ขึ้นกำยังก็บ่ได้ลอยเลย
โดย ก็คือเฮือนนี่มีตู้นอนอยู่ผู้เดียวบ่
นอนอยู่กับหลานนี่ล่ะ
กับหลานอ๋อคือพ่อของเพิ่นก็อยู่
พ่อมันก็อยู่กับ
นอนอยู่พุ่นเนาะ
พุ่นแล้วกับ เมียเพิ่นพุ่นแล้ว
โดย ก็คือทางนั้นเนี่ยครับขี่ตะไคร้บ่น่ะมีตู้
ขี่ตะไคร้
อ๋อ พี่น้องเอ้ยเนาะ
ฉันได้ดังไพ่ก็นั่งเผาอยู่นี่ล่ะ
บ่
บ่ไปละย่าน มันลมอย่างนี้ก็นั่งเผาล่ะ
กินข้าวกับหยังแม่ตู้มื้อนี้เนาะ
ว่าสิแก้วป่าเขาเอาปลาให้สองโตจำดำผ้านี่แหละ
แน่ อ๋อ อ๋อได้ปลาเนาะ
ว่าสิแก้วปลากินมันเนี่ย
คักแล้วพี่น้องเอ้ยแจ่วปลาผักกะเดาคักๆบ้าเนาะแม่ตู้ <laughs> แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
มันออกบ่มีผักกระเดาแล้ว
อ๋อ คืออันทางเข้ามานี่คือว่าสมสะอาดบ่แม่ตู้
สมสะอาดอยู่ตรงที่นะ
เอ้าบัดบ้านนี่ชื่อได้ใช่แม่ตู้
บ้านสมพัฒน์สมพัฒน์ใต้สมพัฒน์เหนืออยู่พุ่น
อ๋อบ้านสมพัดเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะโดยก็นึกว่าโอ้สมสะอาดทางนี้ก็มีเนาะอันนี้ว่า
บ้า นอยู่พุ่น สมพัฒน์ใต้จน หากกำลังคนกันห้อง
อ๋อ
คันขี่รถขี่รางมาไปทางแว่สมสะอาด
โอ
ออกจากเขาที่ห้อง
้ ทางเข้าบ้านของเพิ่นน่ะเนาะ
แม่น
โดย นี่สมพัด
สมพัฒน์ใต้
ใต้เนาะโอ้โดย เป็นจังได๋แม่ตู้นั่นเฮ็ดไร่นาอยู่บ่
บ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ด เอ้า แบบบ่มีบ่
บ่ได้เฮ็ดจ้ะ บ่มี
บ่มีเนาะเอ้าข้าวน้ำแต่ละมื้อเด้ซั่น
ได้ก็ซื้อกิน
ซื้อกิน โอ้โดย
ลูกก็เฮ็ดนั่นแหละนาชุมเพิ่นมันหักบ่กุ้มเพิ่นก็ดีแม่นี่บ่ได้
อ๋อ บ่กุ้มบ่โอ้
เฮ็ดแล้วบ่มีผู้พาเฮ็ดจ้ะ
โดย ลมแฮงอีดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ
ตั้งลมดีเนาะ
ซื้อกินเนาะแม่ตู้เนาะ โดยดักๆเนาะแม่ตู้ โอ้แบบ พื้นไผน้ำใช้หยังมีเบิดบ่
น้ำก็ได้ชื่อน้ำแล้วมันบ่ได้น้ำมันนี่แหละตะกี้ก็บ่มีก็ได้ชื่อแล้วชุมตาแสนมันมา
อืม
อยาก นั่นเสนอเพิ่นอยากได้น้ำว่ะอยากได้น้ำกับห้องน้ำว่ะ
อืม โดย
ค่ำมืดมาไปกลางค่ำกลางคืนมันบ่เห็นหุ่งว่ะ
แม่นเนาะ
เพิ่นมาทั้งให้ก็บ่ฮอดบ่ขึ้นจ้ะเพิ่น้ว่าเพิ่นสิเคลียร์ใหม่
โอ เอ้าคือ ก๊อกนี่มีแล้วบ่
ก็กันชุมตาแสนเนี่ยให้ช่างมาทั้งมันบ่ขึ้นแล้วเพิ่นสิเคลียร์ใหม่เพิ่นว่า
อ๋อ อ๋อทางแล้วแต่ว่ามันบ่ขึ้นบ่อยู่บ่น้ำบ่ออก
มันบ่ออก
อ๋อ
มือทั้งทำอิฐว่าออกบ่ได้หรอกมันบ่ออก
โดยก็คือซุมื้อนี้ก็บ่ได้ใช้เลย
บ่ได้ซื้อน้ำ
อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ เอากินอยู่นี่เลยบ่แม่ตู้ ใช้ซื่อเนาะโดย
มันใกล้ห้องน้ำหลายแม่ก็บ่กล้ากิน
อื ม โดยแม่นบ่กินแม่ตู้เอ้ยเนาะ
<laughs> จะกินน้ำมัน
เอาว่าใช้ได้ใช้ได้อาบเนาะ
พอได้ใช้ได้อาบ
โด ยอ๋ออยากได้ห้องน้ำพร้อมเนาะ
อยากได้ห้องน้ำ
อ๋อเพราะว่าไปมาสะดวกอีกอย่างก็แม่ตู้เพิ่นก็เฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปหั่นไปนี่ก็ลำบากแน่เนาะแม่ตู้เนาะ
กลางค่ำกลางคืนว่ะ
กลางค่ำกลางคืนพี่น้องเอ้ยเนาะ พื้นไผนี่ก็คือใช้ไปได้เนาะนี่คือมืดแท้นี่เนาะ
ยาม ไฟนี่ก็ใช้ไฟนี่แล้ว
อ๋อนี่นะพี่น้องเนาะห้องนอนเพิ่น โอ้โธ่ พี่น้องเอ้ยแม่ตู้เพิ่นอยู่ผู้เดียวแม่ตู้ค่ำเนาะกินเนาะ
แม่น
โอ้ โดยมีแต่ลูกมีแต่หลานเพิ่นว่าเนาะ
ชมชื่ออยู่ได้แม่ตู้ค้ำเฮือนก็จะค้ำไว้
เนาะเพื่อนก็ได้ค้ำบ่พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอา อ๋อแม่นอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮือนก็ได้ค้ำไว้อยู่จะจะลงยามใด
เพื่อนก็ได้ค้ำไว้เพิ่นว่า <laughs> โอ้โดย
อยากได้
คือ
ทั้งอยากได้อยู่อยากได้ห้องน้ำอยากได้เฮือนนี่แล้ว
โดย
อยู่ได้ค้ำไว้ล่ะ
อันนี้คือเป็นดินของแม่ตู้ได้บ่
ของแม่ละดินอันนี้
อ๋อ
เอางัวเลขที่เลขเอางัวเลขเอา
อ๋อเอางัวแรก
หักบอกว้าง
อ๋อ เอาตะกี้อยู่ไสซะแม่ตู้
อยู่พูนบ้านผัว
อยู่บ้านพัว
แม่อยู่แกงกอก
อยู่แก้งกอก
เอาผัวเลยไปอยู่น้ำผัว
อ๋อ
บ้านนี้ละผัวเชียเลย
วันนี้
ลูกก็ไปเอามา
อ๋อ หลังจากที่พ่อตู้เนาะเสียแล้วก็
เสียแล้ว
ลูกชายเอามาอยู่พี่
แม่เอามาอยู่น้ำพี่ลูกฮะ
อ๋อโด ย อืม
นาอยู่น้ำผัวมีแล้วก็ขายมาอยู่พี่ละจ้างรถมาพี่ละ
ขาย อ๋อ
ซื้องัวซื้อเลี้ยงให้ขายดินนี่แหละ
โดย ก็คือชั่วโมงนี้ก็คือบ่ได้เฮ็ดหยังพุ่นน่ะเนาะ
เดี๋ยวนี้ก็ ปัจจุบันนี่ก็บ่มีนาแล้วแม่ก็ดีของใช้นาผัวพุ่นก็ขาย้แหละ
บ่มีหยังเนาะก็ โอ ขายบ่ได้เนาะ ก็ใส่ลูกเต้าแหน่เนาะลูกเต้าก็ใส่กับ ลูกเพิ่นก็เฮ็ดบ่ได้เนาะแม่
เฮ็ดบ่ได้
อ๋อลูกเมียได้เฮ็ดเนาะ
เขา เมียแล้วก็น้องเขาเนี่ยบ่คุ้มดอกเขาก็ดี
ก็คือบ่ได้ละบ่กุ้มเพิ่นว่าเนาะ โดย พี่น้องเอ้ย
ของหมู่เฮ็ดให้บ่คือตัวเองเนาะ ก็บ่คุ้มแหละกับหมู่เฮ็ดให้
แม่น ก็ หาซื้อแน่ก็ได้ลูกนำลูกแน่เนาะช่วยกัน
หมู่แล้วหมู่จังเฮ็ดให้มันก็บ่ทันท่าทันผลแหละก็บ่คุ้มมันได้แล้วเขาก็ดี
อ่า โดย
อย่ามันว่ะ
กินข้าวกับหยังซะน้องหล่ามื้อนี้
ว่าสิแก้วปลา
กินข้าวกับแจ่วปลา
อ๋อ แจ่วปลาคือกันเนาะยังบ่ได้เฮ็ดเนาะ
ยังบ่เฮ็ดจำดอก
มาอยู่นำแม่ตู้จนใหญ่บ่แต่น้อยบ่
โอ้ใหญ่แล้วมันก็ดี
ใหญ่แล้วบ่
โรงเรียนแล้วจังได้มา
อ๋อ ออกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือเพิ่นยัง
ออกแล้วบ่มีเงินส่ง
บ่มี เงินส่งเรียนเรียนฮอดป.ใดออกลงล่ะ
ป.2
ฮอดป.2 เรียนอยู่ในบ้านนี่บ่
บ่สมผัสพู้น
อ๋ออยู่พัดใหญ่ๆพุ่นเนาะ
แต่ว่าบ่มีเงินค่ารถน่ะบ่ให้ไป
อ๋อ โดย อ๋อก็คือออกได้จักปีเด้
บอก
หักออกนี่บ่
ปีแล้วนี่ก็ปีนี้แล้วบ่ได้เข้า
โอ้2 ปีเด้ปีปลายเนาะพี่น้องเอ้ย
ไป
เนาะโอ้ ให้ใจก็อยากเรียนอยู่เด้เนาะ
โดย
โอ้โดยพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อให้ซอยแม่ย่าเฮ็ดหยังแหน่นี่
เอาลูกเอาปืนขึ้นมานี่แหละมันก็ดีไม่ใช่
เอาฟืนขึ้นมา
เอาน้ำมันกี้มันก็หิว
โยมน้ำ ให้แม่ย่าอาบอยู่บ่ โอ้ นึ่งข้าวซอยแม่ย่าได้อยู่บ่
บ่ได้ให้หนึ่ง
บ่ได้ให้นึ่งอีกอ๋อ
ยันน้ำยัน
ยันไฟใหม่หม้อข้าวบ่
บ่ยันยอหวดบ่วิด
<laughs> โอ้ ยันเอาหัวบ่วิด
เนาะ
โอ้ยแม่นแน่นะพี่น้องเนาะ
มันสิความใช้
สิ่งใดยังเฮ็ดบ่ได้ก็พอเฮ็ดเนาะ
ยังบ่ใช่ใช้
ว่าเฮายังน้อยอยู่
ยังน้อยอยู่ยังเชื่อย่อขึ้นมันบ่วิดเลยพอดีน้ำฮ้อนสิความโรคหัวว่ะ
โดยโดยโดย แม่นแม่นเนาะ ก็มื้อนี้ก็มาอัปเดตหรือว่าถามไถ่เบิ่งเนาะ ทาง ลูกก็บ่เคยมาจักเทื่อเห็นแต่คลิปบ่าวแสนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่ตู้สุกเสเบยอันนั้นแม่ตู้ค่ำนี่ อยู่ไสเนาะว่า โดยได้ยินแต่บ่าวแสนว่าเพิ่นว่า ได้ยินนำคลิปเพิ่นเนาะ ก็มื้อนี้ก็มา พบมาพ้อตัวจริงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือเท่าที่เห็นเนี่ยพี่น้องเอ้ยเฮือนซานบ้านช่องเพิ่นก็
ไปมากลางเว้นยังบ่พอ
เอ้าว่างเว้นก็บ่พ้อบ่แม่ตู้
เดี๋ยวมันไปนี่แหละ
โอ
ไปหาอยู่หากินนี่แหละ
้ นี่แหละพี่น้องเฮือนครัวเพิ่นกับผู้เนาะเนาะขังไว้อยู่
ตอนเช้ากับตอนแรงเลยคุก
มีกระตอกกระตาพี่น้องเอ้ยบ่สานเองบ่แม่ตู้นี่
บ่ชื่อ
ชื่อบ่
เขา
อ๋อนึกว่าแม่ตู้สานเอง
เที่ยวตรงไม้นี่เที่ยวไปชานมาให้เอาเที่ยวมึงบ่มีกระจาพายบ่
อ๋อ โดยโดยโดย
มันชานมาให้
เนาะ เฮือนของแม่ตู้เพิ่นพี่น้องเอ้ยขออนุญาตถ่ายได้แม่ตู้เอ้ย
เอาใช่นะ
ก็บ่ได้มีหยังเนาะพี่น้องเนาะ
นี่ยังไม่ได้พอได้
ผาไม่เหี้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ มุงทั้งนี้ก็มุงหลังหญ้า โดยโดยโดย คักไปพี่น้องเอ้ยเนาะสู้ๆกันไปแม่ตู้เอ้ยหาเก็บบักบกบ่แม่ตู้แต่ละมื้อนะ
เก็บมากระบอก
เก็บหมากกระบก ขายโลเท่าไหร่แม่ตู้
โอ้ยหมูว่าโล20,000 หักที่หามือก็บ่ได้โล
อ๋อ 4-5 มื้อยังบ่ได้โลอยู่
บ่แล้วมันบ่มี หาเก็บหาเล่มเอา
อ๋อ แม่นแต่เพื่อ
มาผ่าได้มือเกาะมือกำ
มาพาอีก อ๋อไปผู้เดียวนะ
ไปผู้เดียวนะ
ค่ำบ่มาแต่ละมื้อ
ก็บ่คำ
ก็บ่ค่ำเนาะไกลเด้อบ่แม่ตู้
ก็หาน้ำบ่แคมบ้านแคมมันนี่แหละหาลำหาเล่มมักบกมันบ่เป็นปีนี่
โอ้ โดยโดยโดย
หาเล่มไปไปก็หมู่เพิ่นบ่ไป
ฮะ ก็ พี่น้องเอ้ยเนาะ
หากินหาคุดหาเคี้ยก็ไปผู้เดียว
ก็สมว่าเพิ่นพาบกเด้พี่น้องเอ้ยแนมมันกลางมีแต่กลางบกพี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮ้ยให้แค่ลงไปสู้หมู่กินเนี่ยเด้อลูกเอ้ยว่ะ
โอ้ โดยโดยโดยนะเนาะ กามามื้อนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิได้ขอตัวลาแม่ตู้กับน้องหลากกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โอ้ย
ค่ำแล้วเนาะมาอัปเดตเบิ่งเรื่องของแม่ตู้เพิ่นเนาะ
มาเห็นแล้วบัด
มาเห็นแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็บ่มีหยังฝากมาต้อนได้แม่ตู้เอ้ยเนาะบ่เคยมาจักเทื่อว่าซั่นเนาะ
นี่ก็บ่มีแล้ว
ก็สิเอา เงินนี่ละให้แม่ตู้เฮาพอได้ ซื้อหมากซื้อผู้เขี้ยวเนาะแม่ตู้เนาะ โดยโดยนะเอา ให้แม่ตู้ไว้ซื้อผู้ซื้อหมากุเด้อแม่ตู้เด้อ
สาธ ให้ลูกหั่งลูกมีไปทางใดก็ให้ได้กินได้ทานเด้อ
โดยโดยเนาะ โดยเนาะ
ให้อยู่ดีมีแฮง
โดยโดยโดย
ไม่ได้ป้อนได้เลยไปเลย
โดยโดย โดยโดยนะสาธุเนาะพี่น้องเนาะจังไดก็กลับแล้วแม่ตู้เอ้ยบัดนี้เนาะแม่ตู้เด้อเด้อน้องหล่าเนาะ
สาธุละ ไปแล้วลูกคำ
สบายดีเด้อน้องหล่า โดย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 พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ อันนี้ก็คือเฮือนของแม่ตู้แม่นมาค่ำพี่น้องเอ้ยเนาะ
ของมาค่ำเนาะ
อ๋อพี่น้องเอ้ยนี่ ไปพี่น้องเอ้ยสมว่าแม่ตู้ค่ำเพิ่นว่าพี่น้องเฮือนก็ได้ค่ำเพิ่นว่าเนาะนี่เนาะ
เพื่อนไปจนได้ค่ำไว้
โอ้ได้ค่ำพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ ข้างนี้ก็ค่ำเพิ่นว่าแม่ตู้เพิ่นว่า
เพื่อนจนได้ค่ำไว้
โอ้ พี่น้องเอ้ยสมชื่อเด้อเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง เฮือนก็ค่ำแม่ตู้เจ้าของเฮือนก็คือค่ำพี่น้องเอ้ย
ใครลืมชื่อแม่ก็
โดย
ชื่อแม่ค่ำ
โอ้นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ตารางเพิ่นก็เนี่ยพี่น้องเอ้ยสมว่าเพิ่นมาเก็บหมกบกมีแต่มากระบกพี่น้องเอ้ย พื้นเฮือนเพิ่นก็เนาะ
โยกหากันไปก็ได้ไม่เช่า
นี่แหละพี่น้องเอ้ย แม่น ก๊อกนี่บ่พี่น้องเอ้ยก๊อกเพิ่นก็ เพิ่นว่ายุ่มบ่ได้เพิ่นว่าเนาะ ทำไมพี่น้องเอ้ยเนาะบัดนี้ พี่น้องเอ้ย เฮือนของแม่ตู้ค่ำเพิ่น ค่ำพอดีพี่น้องเอ้ยประกาศกันหนาวหนาวมื้อนี้
หนาวได้นอน
หนาวแห้งพี่น้องเอ้ย น่ะเฮือนของแม่ตู้ค่ำ อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยสิขอ ลาพ่อแม่พี่น้องกลับก่อนได้บ้านนี่ค่ำเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อฮอดบ้านนี่ก็ 8-9 โมงพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่บ่าวบุญเผยเนาะได้เข้าไปโอ้ลมทักทายสบายดีกับแม่ตู้เพิ่นกับพ่ออยู่พี่น้องกับหลานเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะกลับมามื้อนี้ก็ มาอัปเดตเบิ่งทางเฮือนของแม่ตู้ค่ำเพิ่นพี่น้องเอ้ยชมซื่ออยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเฮือนกับค่ำเจ้าของเฮือนก็ชื่อค่ำพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ มื้อนี้ก็มาเห็น มื้อแรกหรือว่ามื้อทำอิฐพี่น้องเนาะที่ว่าบุญเผยมาถามไทยเบิ่งทางแม่ตู้เพิ่นก็ถือว่าแม่ตู้เพิ่นก็บ่ได้อยู่ซื่อๆดอกพี่น้องเนาะเพิ่นไปเก็บหมักบกบางหยังแต่ละมื้อก็เนาะโอเคเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็ขอขอบมุกขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวบุญเผยเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเผยด้วยดีเสมอมากก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายหลายเบิดทุกๆท่านเนาะหรือว่าหมู่เพื่อนที่ฮักแพงหรือ FC ทุกๆท่านเนาะ กักใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮา เบิดสุขุสุขคนจงมีสุขภาพเข้มแข็ง ตลอดไปพี่น้องเอ้ยเนาะคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อบ่าวบุญเผยมาเนาะนี่ก็ขออำลาพ่อแม่พี่น้อง สำนีสกอนเนาะพี่น้องเนาะมื้อหน้าหรือว่าคลิปต่อไปเนาะ ไปติดตามกันใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้หรือว่ามื้อนี้เนาะกับบ่าวบุญเผยก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย